แบบว่าเหลวๆประมาณนี้ค่ะ อย่างเงี้ยนะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ คัสตาร์ดนะ แล้วคืออร่อยมาก ไม่มีกลิ่นไข่เลย นะคะ ตัวนี้เราไปต่อยอดใส่วิปปิ้งครีมนะคะ ที่ตีก็เอาไปปาดเค้กได้ค่ะ ไปตกแต่งเค้กได้ หรือว่าจะไปเป็นไส้เอแคลร์ชูครีมนะคะ แป้งนุ่มไส้คัสตาร์ดลาวาค่ะ เราจะเริ่มจากการทำคัสตาร์ดก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีวิปปิ้งครีมค่ะ ใครไม่มีวิปปิ้งครีมนะคะ สามารถใช้นมข้นจืดได้นะคะ มีนมสดค่ะ แล้วก็มีน้ำตาล น้ำตาลนะคะ ไข่ไก่ค่ะ มีไข่ไก่ แป้งข้าวโพด เนย แล้วก็วานิลาเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ วิปปิ้งครีมนะคะ นมค่ะ นมสดรสจืด น้ำตาลทรายค่ะ ไข่ไก่ค่ะ บีนาใช้เบอร์สองนะคะ อุณหภูมิห้องหนึ่งฟอง แป้งข้าวโพด คนนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ข้น เห็นมือไหม มือใครเอ่ย อะบิทบิทพักเก็ตวานิลาเดอะโคยใช่ไหม แล้วเราก็จะใส่วานิลาลงไปนะคะ คนค่ะ คนให้ทุกอย่างไม่เป็นเม็ด เสร็จแล้วเราตั้งไฟนะคะ คนตลอดเวลาค่ะ จนเขาเดือด มันก็จะเริ่มข้น ข้นเสร็จ นี่ สีก็สวย เห็นไหมคะ แต่กลิ่นเนี่ยยังไงก็ต้องใส่นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยอโรมาเขาเหมือนกับว่าถึงเราจะใช้ไข่สดไม่สดบางคนนะไม่ชอบกลิ่นไข่ ไม่ชอบกลิ่นไข่เลย เพราะฉะนั้นกลิ่นไข่ก็จะมี ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราจะใส่เนยนะคะ เนยเนี่ยจะใช้เป็นเนยเค็มก็ได้ แต่มีนาแนะนำให้เป็นเนยจืด เพราะว่าเราทำขนมหวานไง หรือเราจะใส่เกลือตัดเค็มไปนิดนึงก็ได้ค่ะ ฝรั่งเลยไม่ได้ตัดเกลือ แต่มีนาจะใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ไปสักแค่หยิบมือหนึ่ง ตัวนี้มีนาไม่ได้ทำเป็นลาวามากนะคะ ถ้าใครอยากทำเป็นลาวามากนะคะ ลดแป้งลงค่ะ ลดแป้งลงสักประมาณ ห้า กรัม เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ คัสตาร์ดนะ แล้วคืออร่อยมาก ไม่มีกลิ่นไข่เลย เสร็จแล้วนะคะ คัสตาร์ดเนื้อเนียนๆ นุ่มๆนะคะ ตัวนี้เราไปต่อยอดใส่วิปปิ้งครีมนะคะ ที่ตีก็เอาไปปาดเค้กได้ค่ะ ไปตกแต่งเค้กได้ หรือว่าจะไปเป็นไส้เอแคลร์ชูครีมนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ มีนาก็ทำให้ได้ดูแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีนาจะทำชูครีมต่อ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบชูครีม ฉันชอบแบบนี้ ฉันจะไปใส่ในขนมปังนะคะ หรือว่าฉันจะตีวิปปิ้งครีมแล้วเอาตัวนี้ใส่ลงไป ไปตกแต่งขนมปังไปตกแต่งเค้กก็ได้เหมือนกันค่ะนี่ วันนี้เป็นคัสตาร์ดนมสดนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะทำเป็นชาเขียวนะคะ ชาไทยอะไรพวกนี้ให้ดูจ้ะ ลองดูนะคะ ง่ายๆค่ะ อร่อยอร่อย เอแคลร์ค่ะ แป้งนุ่ม ไส้คัสตาร์ดลาวาค่ะ